อำเภอพนัสนิคม ชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ที่ขับเคลื่อนสร้างเศรษฐกิจชุมชน ด้วยเสน่ห์ที่เกิดจากการผสมผสานประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสชีวิตในรูปแบบใหม่ และเรียนรู้จากชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อมาพนัสนิคมต้องมาสักการะ
พระพนัสบดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของชาวพนัสนิคม ประดิษฐานอยู่ที่หอพระกลางสระน้ำ ศิลปะสมัยทวารวดีที่สง่างามอายุกว่าพันปี ประทับยืนบนหลังสัตว์ที่มีลักษณะผสมระหว่างครุฑโคและหงส์ และต้องไม่ลืมแวะสักการะ
พระพุทธมิ่งเมือง
ณวิหารพระ
พุทธมิ่งเมือง
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยได้ขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งในโบราณวัตถุของไทย เพลิดเพลินมื้อเช้าที่ตลาดเก่าพนัสนิคม ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารและขนมพื้นเมือง โดยเฉพาะขนมก้นถั่ว ตลาดนี้ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมาย ที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยลาวจีนในพื้นที่ และเมนูเช้าแบบง่ายๆ อย่างไข่ลวกที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว แวะร้านแสนดี มีขาหมูเย็นหรือตือคาตังให้ได้ลองทานกัน อาหารจีนโบราณขึ้นชื่อของชาวพนัสนิคม อิ่มใจอิ่มท้อง แล้วไปเดินเลือกซื้อของฝากจักสานไม้ไผ่ เป็นการจักสานไม้ไผ่ที่เกิดจากภูมิปัญญาที่ผสมผสานระหว่างเชื้อชาติลาวไทยจีน ในเมืองพนัสนิคม ที่สืบทอดกันมาจนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของถิ่น ได้ถูกต่อยอดสู่จักสานเกรดพรีเมียม ละเอียดละเมียดละไม ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่ สถานที่เรียนรู้งานจักสานจากช่างฝีมือโบราณ แวะถ่ายภาพวาดศิลปะข้างกำแพงสวย บอกเล่าวิถีชุมชน สักการะขอพรเสริมสิริมงคลที่ศาลเจ้าขอเล่ง ชื่อปุ๋ยเนี้ยว ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นสถานที่เคารพสักการะ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยเชื้อสายจีนในอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พักทานอาหารกลางวัน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าดังในเทศบาลเมืองพนัสนิคม น้ำซุปเข้มข้น หอมเครื่อง เป็ดนุ่มอร่อย รสชาติถูกใจ ไปมูกันต่อที่ศาลเจ้าแป๊ะกงพนัสนิคม เปิดประตูสู่ความศรัทธาและวัฒนธรรม สัมผัสเสน่ห์แห่งศิลปะและความเชื่อ ถ่ายรูปสวยๆกับสถาปัตยกรรมสุดอลังการ แล้วคุณจะหลงรักเสน่ห์แบบจีนแท้ๆ ถ่ายรูปกับภาพวาด ย่านเองกอ ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของคนไทยเชื้อสายจีนในพนัสนิคม ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของอำเภอพนัสนิคม อากาศร้อนๆ แวะทานไอศกรีมโบราณที่สุดของความลงตัวอายุกว่า 65 ปี ขยับไปที่ตำบลวัดหลวง ตื่นตาไปกับฝูงค้างคาวแม่ไก่จำนวนมาก ที่วัดหลวงพรหมมาวาสเป็นที่ที่ค้างคาวแม่ไก่ มาอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในวัดมานานหลายร้อยปี ไหว้โบสถ์เก่าแก่อายุกว่า 100 ปี ที่วัดโบสถ์พนัสนิคม สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย มีจุดเด่นของอุโบสถหลังเก่า ที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้ชม นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ หลังวัดโบสถ์มีร้านลับ ลัดเลาะไปชิมก๋วยเตี๋ยวในตำนาน มีมานานกว่า 50 ปี รับประกันความอร่อย วัดนามาตูม วัดเก่าแก่ในอำเภอพนัสนิคม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม อุโบสถสีขาว หลังคาเป็นแบบจัตุรมุข ภายในอุโบสถ ตกแต่งอย่างสวยงาม ไฮไลท์สำคัญของวัด คือพระมหาเจดีย์พุทธรัตนศรีพนัสนิคม ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทองสวยงาม และภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากศรีลังกา ปิดท้ายทริปไปอิ่มท้องกับอาหารไทยโบราณ รสชาติคลาสสิกที่พร้อมให้ทุกคนได้มาฝากท้องกันหลากหลายเมนู ได้อิ่มเอมที่ร้านชริม ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อิ่มท้องสนุกสุขใจ กับบรรยากาศวิถีชีวิตของชุมชน และเสน่ห์ทางวัฒนธรรมของชาวพนัสนิคม กับหลากหลายมนต์เสน่ห์ที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัส